เอานี่มันทอแฟตมาครบเลยเว้ยพี่
เฮ้ยโซโซวิท
มาเร็วหาพ่อแล้ว โอเคกำลังเดินต่อไปหาอะไรกินครับ ที่ย่านไทยทาวน์เมื่อกี้เนี่ยจะไปถ่ายรูปกับไอ้ป้าย Hollywood แต่ว่าคนเยอะมากเลยก็เลยเดี๋ยวมาหาถ่ายเอาข้างล่างนี่ดีกว่าครับ
ที่ย่านไทยทาวน์แห่งนี้นะครับมีร้านอาหารไทยเยอะแยะมากมายนะครับแต่ละร้านก็เป็นคนไทยนะพูดภาษาไทยได้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่เมืองไทยนะครับเราเองก็หาข้าวรับประทานก่อนที่จะเข้าไปพาราเมาท์นะครับมาที่ร้านนี้นะครับซึ่งขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายข้าวผัดต่างๆนะครับเด็กๆก็เล่นเกมรออาหารเลยนะหิวมากๆตอนนี้ครับโอ้โหเมนูของเขาเนี่ยนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากดูท้ายไทยนะฮะผมเองก็สั่งข้าวผัดหมูกรอบไปจานนี้นะครับแล้วก็นี่มีข้าวหมูแดงเอาเป็นว่าจานหนึ่งเนี่ยใหญ่กว่าเมืองไทยประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับตกประมาณสักสองร้อยกว่าบาทต่อจานนะครับทานเสร็จนะครับเราก็ไปช้อปปิ้งนะครับของกระจุกกระจิกขนมขนมจากเมืองไทยนะครับที่ร้านฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้พี่เอ็มเขาก็ต้องซื้อกลับไปที่บ้านด้วยนะครับแอบเหลือบไปเห็นนะฮะมีคนไทยทำขนมเบื้องแล้วก็มีพวกขนมสังขยาอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเดี๋ยวขนมครกก็มีฮะเอาเป็นว่าเข้าไปร้านนี้รับรองโอ้โหนึกถึงเมืองไทยหายคิดถึงเลยฮะนี่ครับมีทุกอย่างเลยนมอัดเม็ดก็มีนะครับจากนั้นเราก็ไปเดินช้อปปิ้งนะครับเป็นพวกเอ่อของใช้แล้วก็พวกเครื่องครัวต่างๆพวกนมเนมน้ำปงน้ำปลาซอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหมดเลยแล้วก็มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับที่ไทยทาวน์คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อของไปเก็บไว้ที่บ้านแบบนี้แหละครับ อ่านี้หน้าตาคุณไหมครับข้าวเหนียวหมูปิ้ง ห้าจุดห้า เหรียญนะครับอันนี้เป็นขนมจีนประมาณห้าเหรียญนะครับแล้วก็มีพวกมีกะทิสามเหรียญก็อยู่ประมาณสักสาม สาม เก้าประมาณครับเกือบเกือบร้อยหนึ่งนะครับเสร็จจากที่นี่แล้วนะครับเราก็ต้องไปถ่ายรูป Hollywood sign หรือว่าสัญลักษณ์ของ Hollywood กันครับนี่เลยผมเองก็หามุมอยู่นานนานนานเลยฮะคุณผู้ชมครับกว่าจะได้มุมแบบหน้าชัดหลังเบลอร์มันไม่ได้สักอย่างนะฮะตากล้องของผมก็เหนื่อยเลยครับพี่นัทขอบคุณมากๆจริงๆฮะสุดท้ายได้รูปนี้มาครับ เอาละครับแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้เข้าไป Paramount Picture Tour นะครับต้องบอกเลยว่าเข้ามาที่นี่ไม่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะครับเข้ามาเขาก็จะมีป้ายติดชื่อแบบนี้นะครับเข้ามาอยู่ในห้องโถงใหญ่ๆรวมกันนะครับทัวร์หนึ่งก็ประมาณสัก เจ็ดแปด คนนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆของ Paramount Picture นะครับรวมถึงออสการ์ที่เราได้รับด้วยนะครับภาพยนตร์ที่เรานึกถึง Paramount Picture ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Braveheart พวก Forrest Gump Titanic บัญญัติสิบประการ Interstellar Star Trek ดูแล้วเป็นหนังที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ละเรื่องนะครับรวมถึงเรื่องนี้ครับเบนจามินบัตตันครับ และนี่ก็คือรางวัลออสการ์นะครับที่เอามาเก็บไว้ในห้องแห่งนี้นะครับได้จากภาพยนตร์หลายเรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Titanic Forrest Gump Braveheart นะครับซึ่งทุกๆเรื่องเนี่ยผมดูแล้วซาบซึ้งมากๆครับอันนี้ก็เป็นตัว prop ต่างๆนะครับในหนังนะครับแล้วก็มีประโยคเด็ดก็คือ the greatest art in the world is the art of storytelling นะครับ แปลเป็นไทยก็คือศิลปะที่น่าจะดีที่สุดก็คือเรื่องของการเล่าเรื่องนั่นเองครับ เอาละครับเข้าไปลุยกันต่อเลยครับผมเองก็ถ่ายรูปเล่นกับ prop ตัวนี้คือ Terminator นะครับซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยครับก็เป็นบอร์ดการถ่ายงานของเขาในเดือนนี้ครับ ตัวนี้มาจากเรื่อง Transformer นะครับและนี่ครับไกด์หนุ่มสุดหล่อนะครับที่พาเราเที่ยวสตูดิโอของ Paramount ครับเขาเองก็ต้องใส่สูทแล้วก็เดินในอากาศร้อนๆแบบนี้ตามหน้าที่นะครับห้องแรกที่เขาเปิดไปก็เป็นห้องที่เก็บ Bumblebee เอาไว้ oh my god ดูแล้วสวยงามมากแล้วก็ prop อย่างอื่นที่เห็นแล้วน่าตกใจเลยครับตัวนี้มาจาก Transformer ล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็มีอย่างหนังตัวนี้มาจาก Gladiator ครับ อันนี้เป็นห้องที่ไว้สำหรับเก็บชุดต่างๆด้วยนะครับชุดจากหนังละครต่างๆซีรีส์ต่างๆของเขาเนี่ยก็เอามาด้วยนะครับ และรถมอเตอร์ไซคันนี้นะครับมาจาก จี ไอ Joe นะครับ ออกมาด้านนอกกันบ้างนะครับฉากนี้ก็จะเป็นฉากสำหรับแบบพวกมีท้องฟ้ามีทะเลว่างๆอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นตึกสมัยนิวยอร์กเก่าแล้วล่ะแต่ว่าก็ใช้ในถ่ายพวกซิทคอมแล้วก็พวกหนังต่างๆครับและจุดๆนี้นะครับเป็นร้านที่ถ่ายสำหรับบาโวสิบสี่เป็นชื่อลับของเขานะฮะชื่อจริงก็เป็นหนังประมาณซูเปอร์ฮีโร่ตัวโกงรวมกันนะฮะกำลังจะเข้านะครับและจุดนี้นะครับเป็นจุดที่กัปตันอเมริกามาต่อสู้กันน่าจะเป็นในหนังเรื่อง Avenger นะครับมาถ่ายตรงนี้ครับ ข้างในโรงถ่ายเนี่ยนะครับโหมันกว้างมากๆคุณผู้ชมครับซึ่งแบ่งออกเป็นบล็อกบล็อกบล็อกต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเราได้ไปชมโรงถ่ายนะครับเป็นรายการทีวี ด็อกเตอร์ Phil นะครับเขาก็พาไปจุดต่างๆด้วยนะครับอันนี้เป็นของซีรีส์ School of Rock นักแสดงเนี่ยจะมีเป็นเหมือนกับรถคอนเทนเนอร์เนี่ยให้พักด้วยนะครับ และนี่ก็คือเก้าอี้ที่นั่งของ Forrest Gump จากหนังเรื่อง Forrest Gump เขายกมาไว้ที่นี่ด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับเขาจะพามาอยู่ที่นี่ครับที่ที่สำคัญมากๆก็คือโรงภาพยนตร์ที่เป็นการฉายหนังก่อนที่จะหนังจะฉายจริงๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยมีทั้งคนดูมีทั้งผู้กำกับเหมือนจำลองสถานการณ์จริงมีคนมาช้าห้านาทีสิบนาทีก่อนที่หนังจะฉายจริงนะครับถ้าตัดไม่ดีเอาไปตัดใหม่นะครับเอาให้มันดีที่สุดนั่นเองครับ เสร็จจาก Paramount นะครับซึ่งใช้เวลาไปประมาณสักสองชั่วโมงนะครับมาต่อกันที่ Dolby Theater ที่ที่ใช้จัดงานออสการ์ที่นี่นะครับที่ที่ถนนต่างๆเนี่ยมีรูปดวงดาวแล้วก็มีชื่อของดาราเยอะแยะมากมายนะครับพร้อมทั้งนักท่องเที่ยวรวมถึงคนที่มาขายทัวร์ต่างๆด้วยนะครับเดินที่นี่ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนเอางูมาโชว์ผมนี่กลัวมากเลยเรื่องของงูนี่นะฮะโอเคถัดออกมาที่หน้า Chinese Theater นะครับก็จะมีรอยมือรอยเท้าของดาราดังๆเนี่ยทั่วโลกเอาเป็นว่ามาที่นี่เนี่ยชื่นชอบดารานะฮะต้องฟินมากๆรวมทั้งซื้อของฝากที่ระลึกด้วยครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Santa monica นะครับ เป็นที่สุดท้ายที่ผมจะ ออกจากที่ แอล เอ เนี่ยนะครับ กลับสู่ประเทศไทยครับ ที่นี่ก็จะบรรยากาศแบบเป็นชายหาดที่สวยงามนะครับ แล้วก็ เราจะเห็นว่ามันมีแลนด์มาร์คก็คือเป็นกับกระเช้านะอยู่ข้างหน้าผมแบบนี้ครับผมโอเคคนวันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ผมก็แวะไปที่ Hollywood มานะครับ Hall of Fame ก็ไปถ่ายลงถ่ายรูปมานะครับ สวยงามดีครับผมจบทริปนี้ด้วยความเหนื่อยค่อนข้างจะเยอะนิดนึงแต่ก็โอเคครับ สนุกดีครับ เดี๋ยวหันไปดูตัว Santa monica แบบกว้างๆเลย
สำหรับร้านนี้นะครับ ร้านขายซีฟู้ดนะครับของเพื่อนของ Forrest Gump นั่นเอง Bubba Gump ครับ
Walk it by yourself, now walk it by yourself.
และในระหว่างที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็มีชายหนุ่มนะครับ เดินเข้ามาทักผมแล้วก็บอกว่าจำผมได้นะผมเป็นบล็อกเกอร์ของ YouTube ผมเองก็ไม่มั่นใจตอนแรก แต่สุดท้ายพอเห็นว่าเขาถ่ายกล้องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับผมก็ทักทายกันนะครับ thank you เอ่ออดัมเอ่อ nice to meet you นะ thank you for your subscribe นะครับ แต่ว่าเทปที่ผมถ่ายออกมานี่นะครับ ปรากฏว่ามันอัดออกมาไม่ได้ก็เลยต้องขอโทษด้วย sorry อดัม thank you thank you thank you
เอาละครับสำหรับทริป ยู เอส เอ นะครับ แอล เอ Hollywood แกรนด์แคนยอนของผมนะครับ ก็จบลงที่นี่ครับที่ Santa monica นะครับ นี่ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็อัดแน่นไปด้วยความเหนื่อยก็ว่าได้นะครับ ประมาณ ห้า วันหรือ หก วันเต็มๆในอเมริกาครับ สนุกมากๆเลยทีเดียวครับ ก็ทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับ ก็ต่อไปก็คงจะมีทริปแบบนี้มาอีกเรื่อยๆครับคงสนุกนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
มีคนเคยกล่าวไว้นะครับว่าจุดหมายสำหรับการเดินทางไม่ใช่สิ่งสำคัญหากแต่ว่าความสำคัญอยู่ระหว่างเส้นทางในการเดินทางนั่นเองครับ วันนี้ลาไปก่อนกับ อี พี หนึ่ง นะครับ ตะลุยอเมริกาพบกันใหม่กับ อี พี สอง VLOG ท่องโลกตอนต่อไป สวัสดีครับ